สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกแถวถนนประชาชื่นนะครับ หลังจากออกจากสำนักงานเขต บางซื่อนะครับ ก็จะ วิ่งมาเรื่อยๆบนถนน ประชาชื่นนะครับ สำหรับทางขวามือเนี่ยก็เป็นคลองประปานะครับ เราจะวิ่ง บนถนนประชาชื่น ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขนานกันกับคลองประปา ที่สตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเมื่อกี้สักครู่นี้เองเนี่ยก็คือ ตรงข้ามกับสำนักงานเขตบางซื่อ ซึ่งออกจากสำนักงานเขตบางซื่อแล้วก็ เริ่มถ่ายทำคลิปเลยนะครับวันนี้ ครับมาดูกันครับถนนประชาชื่นช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงระหว่างมาจากเตาปูนนะเพื่อที่จะมุ่งหน้า ครับตรงไปจะสุดที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ถนนหนทางช่วงนี้ก็ ต้นไม้ร่มรื่นดี รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ เนี่ย มีข้างบนเป็นสะพาน ทางด่วนนะครับ อยู่ในช่วงมี ทางรถไฟ นะครับ ก็จะมี สะพานข้ามข้างบนซึ่งเป็นสะพานทางด่วนถนนทางด่วนนะครับ นี่ก็ตรงมาเรื่อยๆ ถึงช่วง แยกตรงนี้เขาเรียกว่าแยก ประชานุกูลนะครับ แยกประชานุกูลก็คือจะตัดกันกับถนนรัชดาภิเษก คือถนนรัชดาภิเษกตัดกับถนน ประชาชื่นนะครับ เขาก็ ให้ชื่อแยกนี้ว่าเป็นแยกประชานุกูลนะครับเนี่ย ผ่านแยกประชานุกูลไป แล้วนะฮะช่วงนี้ก็ คือเป็นถนนประชาชื่นแล้วก็ขวามือก็ยังเป็นคลองประปาอยู่นะครับ ช่วงนี้จะมีถนน เทศบาลสงเคราะห์ ที่จะตัดไปวัดเสมียนนารีเนี่ยป้ายบอก ไปวิภาวดีรังสิต ก็ได้ต้องเลี้ยว ขวาไปทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นทางลัด มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อยู่ในเขตกทมนะครับ ช่วงนี้ ไอ้ที่บอกว่าอยู่เขตกทมก็เพราะว่า เดี๋ยวสัก ระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเขตนนทบุรี ซึ่งมันจะมีต่อเขตต่อ ติดต่อกันอยู่ นะครับ คือมันจะติดต่อกันอยู่ระหว่างเขตกรุงเทพกับเขตนนทบุรี แต่ช่วงนี้ยังเป็นเขตกรุงเทพอยู่ นี่ก็จะมุ่งหน้า เข้าสู่นนทบุรีนะครับ เนี่ย เป็นเทศบาลนนทบุรี เข้ามาสู่เทศบาลนนทบุรีเรียบร้อยตรงนี้นะครับ ก็จะ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ มาดูกันครับว่าไปถึงไหนกัน เนี่ย ตรงนี้ก็คือสี่แยกพงเพชรนะครับ สี่แยกพงเพชร ก็คือตัดกันเนี่ยถนนประชาชื่น ตัดกันกับถนนงามวงวาน รถกำลังติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะผ่านไปเนี่ยก็คือ สี่แยกพงเพชร ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปงามวงวานไปนนทบุรีเลย ศาลากลางไปรัตนทิเบศพวกนี้ แต่ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ไปเกษตรศาสตร์ เรือนจำบางขวางนะครับ ผ่านพงเพชรมาก็ เข้าสู่ถนนประชาชื่นตามปกติ ถนนเส้นนี้ก็ ร่มรื่นดีเหมือนกันนะครับช่วงนี้ มีต้นไม้มี รถไม่ติดแต่ที่สำคัญไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าฝนตกนี่ก็ น้ำท่วมขังเหมือนกันนะครับเส้นนี้ เคยเจอเหมือนกันขับรถผ่านนี่ช่วงฝนตกหนักๆนี่ ก็ท่วมขังก็ อย่างว่าแหละก็คือมัน เขาเรียกว่าอะไรนะครับ รอน้ำ รอระบาย เขาไม่ได้บอกว่าน้ำท่วมละ ครับมาเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นเขตนนทบุรีนะครับ เป็นเขตอำเภอเมืองนนทบุรี อันนี้ก็มาถึง ใกล้จะถึงมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แล้วก็จะมี ทางเลี้ยวไปทางถนนสามัคคีนะครับ เดี๋ยวดูมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะถึงละ ซึ่งช่วงนี้ก็ เป็นเข้าเขตนนทบุรีเต็มรูปแบบ ถ้าหากว่าทางขวามือก็จะมี สำนักงานประปา สำนักงานใหญ่นะครับ เนี่ย ตรงนี้คือทางผ่านทางเข้ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ มีป้ายบอก ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเจอ ทางเข้าไปถนนสามัคคี แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปถนนสามัคคีนะครับ คือจะตรงไป ถึงแจ้งวัฒนะเลย วิ่งไปเรื่อยๆครับ สนุกสนาน รถไม่ติด นี่ฮะทางเลี้ยวที่จะเข้าไปถนนสามัคคี ก็ผ่านมา ก็จะเป็นถนนประชาชื่นเลียบคลองประปา ช่วงนี้เป็นเขตเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ เมื่อสักครู่เป็นเขตอำเภอเมืองนนทบุรี อันนี้เป็นอำเภอปากเกร็ด เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะถึงกับ ถนนแจ้งวัฒนะแล้ว ก็จะขึ้นกับ อำเภอปากเกร็ดนะครับ ครับ เนี่ย ซอยทางซ้ายมือนี่ทะลุปากเกร็ดได้เลยนะครับ บางซอย เขาก็จะมีบอกว่าซอยไหนทะลุถึง ปากเกร็ดซอยอะไรอย่างเงี้ย อันที่เห็นกำแพงทางขวามือคือคลองประปานะครับ เพราะว่ามันใกล้กับสำนักงานประปาสำนักงานใหญ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยถ้าหากว่าถ้ายังไม่ติดตาม แล้วถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตามอีกคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนิดนึง ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบตรง ถึงถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ก็ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ คอยติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ